ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ KNOW Name และช่องขาบานาน่าจะได้ไม่พลาดข้อมูลและรีวิวรถเด็ดๆ ทุกคลิปครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้เรามา meeting นะครับ ของพี่นุช่อง Grandstory นะครับตามนี้เลย พี่นุมี meeting เล็กๆนะครับของทางช่องเขานะครับ วันนี้เรามากับยูทูบเบอร์หลายคนเลย วันนี้ผมชอบบรรยากาศของคนเล่นรถนะ เดี๋ยวมาชมครับว่าวันนี้มีรถอะไรบ้าง เจาะให้ชมรถที่สวยๆหายากๆ ตามสไตล์ช่อง KNOW Name แล้วกันครับ เดี๋ยวไปดูครับว่ามีอะไรมาบ้าง
ก็มีของส่งกันมาเต็มเลย
นี่ครับเจ้าของงานครับเขาเปิดงานเรียบร้อยแล้ว
นะครับวันนี้
เราชมบรรยากาศกันนะฮะบรรยากาศงานนะครับ พี่หนูกำลังรีวิวรถนะครับ W124 อยู่อันนี้รถเรานะจำนวนรถค่อนข้างเยอะนะครับ นี่พี่ๆบรรยากาศ นะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละคันกันดีกว่า สวัสดีครับพี่โต้
สวัสดีครับ
อะไรเป็นรถรุ่นอะไรครับ
รถMercedes-Benz นะครับ E55 AMG นะครับ W210 ครับ
คู่แข่ง M5 เลย
ครับ ตัวนี้เป็นตัว Facelift แล้ว
รถปีอะไรครับ
ปี 2000 นะครับครับผม
2000เราถามสั้นๆแล้วกันทำไมถึงชอบรุ่นนี้ครับถึงอยากขับ
ครับ ผมเป็นแฟน Mercedes ผมเล่น Mercedes มาเยอะมาก เป็นคันสุดท้ายที่ผมยังเหลืออยู่
อ๋อละครับมีหลายคันมีอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ตั้งแต่ถ้า E ก็มี123 124 210 211 212
แล้วทำไมถึงชอบเป็นตัว V8 ตัวนี้
ผมว่ามันเป็นตัวที่ในบรรดารถ Mercedes-Benz 10 กว่าคันที่ผมใช้มาเนี่ยคันนี้เนี่ยจุกจิกน้อยที่สุด
ใช่ครับผมชอบประจำ210ไม่จุกจิกเท่าไหร่
อ่าฮะ ไม่จุกจิกเลย แล้วก็กำลังโอเค
V8 กี่แรงม้าแล้วพี่
ครับ คันนี้นี่ตามสเปคเนี่ยมัน 300 กว่าม้า
300กว่า
นะครับ แต่ว่าคันนี้ผมจูนเป็น E85 แล้ว ครับ ก็ขึ้น dyno ล่าสุดก็ยังได้ 300 กว่าม้าอยู่
เปิดไฟดูหน่อยครับพี่
ได้ครับ
เราเรียกกลัวที่หลังคา
เครื่องเป็นเครื่อง V8 ใช่ไหมครับ
V8 5,500 cc ครับ เครื่อง M113 ครับผม
ขับมันไหมพี่
ก็ 250 ก็ยังไหลต่อได้
แต่นิ่งมากนุ่ม
นิ่งครับ นิ่ง นิ่งแล้วก็
ได้ข่าวว่าขายด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
เท่าไหร่ครับพี่
จริงๆ คันนี้เหรอ จริง ๆ หลังไมค์มาคุยกันได้นะ
ได้เดี๋ยวมีอะไรติดต่อโนเนมนะเดี๋ยวจัดการให้
ได้ ได้ครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ยินดีครับ สภาพคันนี้เป็นไงครับพี่จากที่มีคนละคัน
ก็สวยอ่ะ
จริงๆผมว่าสวยนะ
สวยสวย ตี้กล้าพูดเลยว่าสวยกว่ารถตี้ ได้ face two-tone
ใช่ แล้วก็สภาพข้างในเนี่ย เท่าที่ผมเคยเห็นมานะ ผมเคยขับ E55 ด้วย
เออ
ผมคิดว่าคันสภาพอย่างผมเนี่ยมีแค่2คันในเมืองไทย
ใช่
มีสองคัน
มีแค่2คันที่ได้สภาพอย่างนี้นะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์ AMG ครบ ทำไมอย่างเงี้ย ถ้ามาดูข้าง
ทูโทนข้างในสวยมาก
คันตี้
พี่
ก็ two-tone แต่ว่าของที่เป็นไม่ face แต่คัน face ที่เป็นดำด้วย
ไม่ เขาเรียกอะไรพี่ไม่ได้จอดตากแดดเลยนะเนี่ย
ครับ
เพราะจริงๆ210แตกหมดเลยนะถ้าจอดตากแดด
แตกหมด ใช่
ใช่
ที่เขาจอดไม่ตากแดดเลยนะครับเนี่ย
ยกกระจกทั้งบานใส่เลยมาเลย
ใช่เนี่ยกระจกทั้งบานใส่สติกเกอร์เลยมาครบเนี่ยครับ
ขาดเยนเซ่อย่างเดียว
เยนเซ่คืออะไรครับ
ยานาเซ่เป็นพรมของญี่ปุ่นเป็นแบบ
เป็นชื่อโชว์รูม
ชื่อโชว์รูม
ชื่อ dealer
ใช่
อ๋อ
ถ้าใครมาซื้อคันนี้ผมแถมพรมยานาเซ่ให้ผมมีพรมยานาเซ่อยู่
ใช่ คือถ้าคนเล่นเบนซ์ JDM ต้องแบบเฮ้ยเยนเซ่เยน
ต้องมียานาเซ่ถูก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 นี่แสดงว่าเล่นจริงเล่นจริง
โอ้โห ตัวจริงตัวจริงตัวจริง นี่ถือว่าสวยมากเดี๋ยวเราไปชมรถพิตตี้อีกทีนะครับ
สวยสวยสวย อันนี้สวย
วันไหนเนี่ยเราขอ E55 มาเจอ M5 บ้างได้ไหมครับ
ได้ครับยินดี
ก็โดน M5 แดกเลยครับ
โดนเดนห้าแดกแน่นอนครับ
เฮ้ย ไม่ครับไม่ผมว่า
ต้องเอาประมาณสัก4 กิโลฮะ ถ้า400 เมตรไม่ได้
จริงเหรอครับพี่
4 โลก็จะโดนอยู่แล้ว
4 โล 4 โล
ใช่ แล้วก็ทุกคันนะไปหาเลยในเมืองไทยไม่มีใครมีเสา
4 โลปลาย M5 ปลายมันไหลกว่านะ
B-pillar สวยเท่าผมแล้ว
ใช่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 
อันนี้ผมกล้าบอกเลย
ขอไปขอดูนะฮะ สวยจริงสวยจริง
อันนี้สวยจริงนี่สวยจริง
สวยจริงนะครับสวยจริง
ครับ
สวยมาก
พี่ครับพี่ขายป่ะฮะ
ขายครับขายครับ พี่จะซื้อไหมครับ
ขายเฉย
พี่ซื้อเลยครับ
ขายเฉย
<laughs> ไม่หรอกต้องเอาออกแล้วพี่เพราะว่าที่บ้านไม่มีที่จอดแล้ว
นี่เขาเจอคนซื้อกันเลย
ผมจะเอา
พี่ผมบอกจริงนะพี่ซื้อตอนทำเสร็จอะคุ้มสุดแล้วครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ว่างั้น
มันไม่เสียเวลาครับ
ตอนนี้หัวตัดสวยๆอะเล็กผมว่า 3-4 แสนถึงนี่ไม่รู้จะได้ถึงหรือเปล่าด้วยไม่รู้จะถึงใช่ครับว่าไม่รู้จะถึงหรือเปล่า
ไม่ใช้คำว่า300,000บวกแต่ไม่สวยอ่ะ
เออ
ใช้คำว่างี้เนี่ย
องค์ประกอบครบมากเลยอ่ะ
สงสัยเราต้องได้ค่าคอมเป็นน้ำสักสองน้ำนะพี่เนาะพี่ตีนะน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า
อ๋อแหม
แต่เนี้ยบแต่คือด้วยความแบบของคันตี้ของที่สมบูรณ์แต่ว่า
คันนี้
ใช่
มันไม่เนี้ยบเพราะแบบที่บอกมันเป็นรถใช้งานมาเกิน10 ปี
ครับ
มันก็ใช้แบบใช้โซมอ่ะ
อืม
แต่ว่าเก็บ แบบออกมาแม่งเก็บกระเด็น
ใช่
ยกทั้งยวง
เมื่อกี้เขาถามคำถามซึ่งผมว่าเราสามคนตอบกันได้ถ้าให้ซื้อรถแบบนี้นะครับ
ครับ
ทำใหม่กับซื้อเสร็จแล้ว อันไหน work กันครับ
ถ้าว่างมากถ้าว่างมากก็ทำใหม่แต่ถ้าไม่ว่างเลยซื้อรถเสร็จแล้วเหอะ
ซื้อรถเสร็จแล้วเหรอครับเดี๋ยวทำใหม่เลยครับ
ใช่ ฟังโนเนมครับซื้อเสร็จเถอะครับ บางคันปีนึงยังไม่เสร็จเลยครับ
ครับ
นี่ฮะไม่เสร็จ
ไม่เสร็จเลยเดี๋ยวไปชมรถพี่ตี้ต่อนะครับ
เจอแล้วครับ
คือ BM จริงๆอ่ะที่ชอบแบบเด่นๆเลย
ครับ
handling ดี
handling ดีมาก
การขับขี่ดีมาก
ใช่
เบนซ์มันยันยานเป็นลุงแก่ๆแต่
ใช่ ถูก
BM มันกระฉับกระเฉงมัน
ใช่
สนุก
สนุก
ใช่มันสนุก
ไม่ผมไม่เคยบอกเลยว่า BM เป็นรถไม่ดี
ใช่ดี
BM เป็นรถที่ดีรถขับสนุก
แต่ตอนซ่อมจะเพลิดเพลินนิดนึงแต่เบนซ์ก็ไม่ใช่ว่า
นิดนึงครับ
ก็เป็นเหมือนกันแหละแต่เบากว่าหน่อย
ถ้าเทียบ39กับ210นะพี่210ยังไงก็ซ่อมถูกกว่า
ใช่
เยอะนุ่มนวลกว่าเยอะ
ครับ ครับ
ใช่
ผมไม่ซื้อ39ผมไม่เอามาธรรมดามาขับเลยครับเพราะคันนั้น
ต้องอย่างนี้เลยอย่างนี้ไปเลย
เอาอย่างนี้เลย เพื่อ
เดี๋ยว
สุดไง
สุด
นะ
รอบหน้า
ตอนเวลาจ่ายก็
สุด
เดี๋ยวเชิญพี่สองคนไปลองนะครับ
แบบตัวเองมีเล่นเบนซ์อย่างเงี้ยรู้สึกว่าถ้าใหม่สุดที่จะเล่นได้คืออย่าง C แค่204
ครับ
ไม่เกินละ
ครับ
หรือถ้า E ก็211 212ไม่เกินละรู้สึกว่าใหม่กว่านี้มันไม่ได้แล้วอะ
ครับ มันไม่ใช่เบนซ์
แต่กับใช่แต่แบบ BM เงี้ย F10 F30 เฮ้ยแม่งทำไมรู้สึกขับรู้สึกดีวะ
ใช่ขับดีมาก
ใช่ ใช่ใช่
นั่นแหละมันงงเหมือนกันนะ
ใช่ไหมพี่
แต่รออดี้ยัง
ออดีก็มันก็ไม่ขี้เหร่ <laughs> ก็ไม่ขี้เหร่วะ
เดี๋ยวนะ แล้วถ้าผมเป็นผมส่วนตัวนะ
อ่าอ่า
Audi นาทีนี้ต้อง Audi เลย
อ่า ใช่ใช่ ถ้า
อ่าฮะ
รถใหม่ป้ายแดงเลย
ต้อง Audi เลยใช่
เอาดีใช่ถูกต้องครับ
ผมมาชอบนะผมขับพวก RS แต่ผมรู้สึกอย่างเดียว
ครับ
ยังรู้สึกว่าขับสี่ขับดีแต่รู้สึกความมันอ่ะขับหลังแม่งขับมัน
อืม
มันคนละ character เออมันคนละ
มันคนละแบบโอ้คนละ
ใช่
character
character
คนละ character
มันคนละ character
เทียบกันไม่ได้คนละ character
แต่เรากลับไปชอบคนชอบรถขับหลัง
รถขับหลังตอนเนี้ยมันกับในรถสายยุโรปมันเหมือนมันกำลังจะตายไปแล้วมันน้อยมากเออาต้องขับสี่หรือไม่ก็
ใช่มันน้อย
ใช่ขับสี่
ขับหน้าอะไรเงี้ยใช่มันเริ่มน้อยละ
ใช่ใช่ ใช่แต่ถ้าถามผมเองผมว่ามันคนละ character กัน
ใช่ใช่
ใช่แต่สนุกครับทั้งคู่เลยทั้ง
ถ้าตอนนี้มีเงินล้านหนึ่งเป็นพี่พี่จะซื้อรถยุโรป ถ้าเป็นล้านหนึ่งนะครับเอาไปใช้ทุกวันเป็นพี่พี่เลือกอะไรล้านกว่าบาทบวกลบ
อืม แม่งใช้ทุกวันด้วย
โอ้โหใช้ทุกวันด้วยเว้ยยุโรป
อืม
เอาไม่ต้องใช้ทุกวันเอาทุกเอาความมัน
เหรอ
เอ5211ฮะ
อ่าพี่อ่ะถ้ามีเงินล้านหนึ่ง
โอ้ E521 มันจริงครับผมเคยใช้อยู่นะครับแต่คุณมีตังค์ล้านเดียวไม่พอครับคุณต้องมีอีกล้านหนึ่งเอาไปซ่อม
เอาไว้ซ่อมใช่
ถูกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ตอบโจทย์ครับคุณมีล้านเดียวไม่พอครับ
แล้วถ้าเป็นพี่
ไม่ก็บอกว่าเอาแค่ร้านเดียวไงเอาแค่มันร้านเดียวพอ
ล้านเดียวมันคุณขับได้แต่ว่าพังคุณไม่มีตังค์ซ่อมแล้วนะตี้นะอันนี้ไม่มีตังค์ซ่อม
อ่าไม่ซ่อมนะไม่ต้อง ไม่ต้อง
อ่าฮะแล้วก็
แล้วถ้าเป็นพี่มีล้านหนึ่งซื้ออะไรครับ
211ครับ ล้านหนึ่งเหรอตอนนี้โอ้โห ยุโรปล้านหนึ่ง ถ้าจะใช้ทุกวันนะ ผมว่าคุณไปซื้อซีคูปเถอะ
เออ
ใช่
ใช่ใช่800,000 กว่าบาทเองตอน
800,000 กว่าบาท
ใช่
เออเออ
แล้วเป็นรถที่ไม่จู้จี้จุกจิกเลยคุณเปลี่ยนเฟือง
ไม่จู้จี้จุกจิก
Advance มา
เปลี่ยนเพจเกียร์เปลี่ยนอะไรฮะจบแล้วแค่นั้นใช้ยาวเลย
เพนเพจ จบ แค่นั้นเอง
ได้ลุกด้วยจริงๆ
ดี ใช่
E คูก็ไม่ข้ามร้านแล้ว
E คูปก็ไม่ข้ามล้านแต่
ใช่
E คูปยังจุกจิกมากกว่า
ใช่
C
ใช่ถ้า C มันจะปาดเปรียวกว่า
ใช่
อ่า
เพราะ C เครื่องใหม่กว่า
ใช่ ใช่
ใช่
ใช่
ตัว 1.6 กับ 1.8
หรือถามถ้าจะไปเล่น F30 ก็ได้นะ
ก็ได้
แต่มันก็ต้องเหลือเงินไว้ maintenance หน่อยเพราะรถอายุปีมันกำลังได้
ก็ล้านหนึ่งก็ไม่พอไง
เออก็ไม่พออยู่ดี
ล้านหนึ่งก็ไม่พอ
ใช่
ผมเป็นผมแนะนำ F30
อ่า
อ่า
กับ F10
ครับ
อ่า
กำลังดี
นะฮะ
จริงๆ Audi ดีนะแต่ Audi มือสองมันตกควบ
ครับ
ก็เนี่ยสายเบนซ์เขาก็เชียร์เบนซ์สาย BM เขาก็เชียร์ BM
เห็นไหม
ไม่แต่รู้ป่าวว่าถ้าให้ผมเลือกนะผมอ่ะชอบ
เห็นไหม
Audi Q5
โอ้โห
อืมคิวซ่อมระเบิดกันเลยนะ
แต่ขออย่างเดียว ขออย่างเดียวใช่
อืม
ซ่อมระเบิดแค่นั้นแหละ
ซ่อมระเบิด
ราคามือสองมาเลยฮวบฟุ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 บเลย
ก็ ที่บอกครับมีร้านหนึ่งไงครับต้องเตรียมตังค์ไว้อีกร้านนะครับเผื่อซ่อมนะครับ
ใช่เอาเลยรถ 700,000ตังไว้ 300,000ซ่อม
ถูกครับ ซ่อมครับ
เจอรถไฟคันหนึ่งนะครับสวัสดีครับพี่แพท
สวัสดีครับเนมครับสวัสดีครับ
พี่แพท แนะนำนี่รถรุ่นนี้เป็นรถอะไรครับ
TOYOTAVANGUARD ครับ
TOYOTAVANGUARD
ใช่ครับ
ผมว่าคนในช่องผมนี่งง
ครับ
แวนการ์ดเป็นรถอะไรครับพี่
เป็นรถ SUV ที่หายากมากในเมืองไทยเนอะ
ใช่
เพราะว่าตอนที่เข้ามาในประเทศไทยตอนแรกเนี่ย ราคาค่อนข้างสูง
ตอนออกมือหนึ่งเท่าไหร่พี่
ราคาขายญี่ปุ่นเนี่ยประมาณ 800,000 ถึงล้านหนึ่งแต่ในเมืองไทยเนี่ยตอนนั้นเคาะราคามาที่อีตันเนี่ย2,950,000
2.9 ล้าน
ใช่
ผมแนะนำให้อย่างนี้แล้วกันนะครับจริงๆ
ครับ
segment เขาเป็น SUV
ครับ
เทียบเท่ากับ CRV แหละเพราะถ้า
ใช่
CRV จะเป็น RAV4
ใช่ครับ
เนื่องจาก Toyota ทำ segment ที่ขายในญี่ปุ่นเป็น 7 ที่นั่ง
ใช่
ใช่ไหมมันก็เลยจะเป็น
ครับ
RAV4 ที่เป็น body 7 ที่นั่งยาวกว่า
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับพี่
ครับ
แล้วก็จะมีเครื่อง 2 ตัวเป็น 2.4 กับ 3.5 บล็อกเดียวกับพวก
ครับ
Camry 3.5 กับ
ใช่เอาผาดพวกนี้ใช
เอาพาเลย
่
จริงๆ ถ้าทำตลาดนี่ถือว่าขับดีเลยนะ
มาก
ใช่ไหมพี่
ใช่เสียดาย
ใช้ความรู้สึกที่ใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ชอบครับ เพราะว่ามันได้ feel ของการใช้ในเมือง แล้วก็ต่างจังหวัดได้ด้วย
ขออนุญาตดูข้างในได้ไหมครับ
ยินดีครับ เชิญเลยครับ
เพราะจริงๆอ่ะเท่าที่ผมดูมันคือคล้ายๆกับ Harrier นะครับ
ครับ
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
segment เดียวกัน
แต่มันจะลุยๆกว่านิดนึง มันจะออกแนวแบบว่าแนวสปอร์ตนิดนึงนะครับขับง่ายๆ
แข็งกว่าไหม สปอร์ตนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดี
เพราะผมดูสเปคมันจะเหมือน
ครับ ใช่
กับตัว RAV4 แล้วก็ Harrier เลย
ครับ มีซันรูฟนะครับผมเบาะ
มีซันรูฟด้วย part เดียว Harrier เลยเนี่ย
ใช่เบาะพับได้ครับ
ที่เจ๋งมันคือ7ที่นั่งใช่ไหมครับขออนุญาตนะ
ใช่ครับ ข้างหลังพับได้ครับ
อ๋อนี่โทษทีครับอันนี้คือ 7ที่นั่ง
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
อันนั้นพับขึ้นมาเป็นเบาะอีกแถวหนึ่งแถวสาม
แต่ก็รู้สึกว่า legroom จะใหญ่กว่า
ใช่มากๆครับ
Harrier ป่ะพี่
ครับ
ใช่ไหมใหญ่กว่า Harrier เนาะ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงใช่ไหม
ใกล้เคียงกันครับ ใกล้เคียงกันครับ
แล้วซ่อม รถแบบนี้ซ่อมลำบากไหมครับ
ง่ายมากครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ คือทุกอย่างมัน segment มันเนี่ย มันใช้ตัวเอาผ่านหรือว่า
อ๋อมันเป็นประตูคล้ายๆพราด้าไอ้พราโด
ใช่ครับ ใช่ครับ เปิดหลังอย่างนี้ครับ แล้วก็เก็บของกระเป๋าเดินทางสองสามใบสบายๆ
โอ้หายาก
ใช่ใช่
นี่เป็นรถแรงหนึ่งคัน
ใช่ ครับ
ตอนนั้นทำไมซื้อพี่ทั้งที่ราคาแรงมากเลยนะ
คือ อยากได้ความแปลก แล้วก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์เรา มีครอบครัวมีลูกนั่งให้ผู้หญิงใช้ให้เมียใช้อย่างเงี้ยครับโอเคเลย
รถปีอะไรครับพี่
ปี2010ครับ
2010
ใช่ครับ
โอ้ยตอนนั้น2 ล้านกว่ากับ3 ล้านนี่ใช้ได้เลยนะ
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
มีแผนที่จะขายไหมครับ
ก็อนาคตครับคือถึงจุดหนึ่งอาจจะต้องแบ่งผลัดกันชม
อ๋อ เดี๋ยวจะขายใครขายติดต่อมาทางโนเนมนะเดี๋ยวผมติดต่อพี่แพทให้อีกทีแล้วกัน
อ่า ได้เลยครับ ยินดีครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ ครับ ยินดีครับเนมครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมตีธนานันท์ครับ
สวัสดีไปทางการพี่ตี้แนะนำตัวนิดนึง
ครับ ผมตีธนานันท์ครับจากช่องเดดีมไดครับ
โอเคผมเป็นคนหนึ่งที่ไปลอกการบ้านพี่ตี้เขาหลายคันแล้วนะครับ
ไม่ควรเป็นการบ้านที่จะลอกเลยนะ
<laughs> คือผมเป็นคนเล่น BM มาก่อนเบนซ์ข้อมูลน้อย
อ่า อ่าฮะ
ผมจำได้พี่กับพี่แพนทำรีวิว W140
อ่าฮะ
โคตรละเอียดลึกแม้กระทั่งเครื่อง
ก็ในไทยน่ามีใครทำแบบนั้น
ใช่
<laughs> ประมาณนั้น
ต้องขอบคุณมากมีหน้าเลยเป็นคันนี้ใช่ไหมครับ
คันนี้ก็
คันนี้ติดตามหลาย EP แล้ว
มันชื่อลุงแสบแอบแซบ
รู้แสบแอบแซบ
ที่ทุกคนถามหาว่าเมื่อไหร่มันจะมาอีกฮะวันนี้เราขับรถมาแถวๆนี้เผื่อมีใครให้ดู แต่ว่าจริงๆแล้วรถมันยังไม่ได้complete 100%แล้วบวกกับพูดตรงๆเลยว่ามันไม่มีเวลาที่จะทำมันเท่าไหร่ มันก็เลยอาจจะหายไปจากช่องบ้าง แต่จริงๆ มันยังอยู่ฮะมันยังอยู่ใช่
ผมเป็นคนหนึ่งพี่ทำพร้อมผมทำ M5 39 อยู่
รถเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
เสร็จแล้ว
นี่ก็เกือบแล้วนี่เกือบแล้วนี่เกือบแล้วเกือบแล้ว
เดี๋ยวพาไปชม เกือบแล้วเกือบแล้ว โอเคทำไมถึงเป็นรุ่นนี้พี่ตอนทำ
จริงๆแล้วคือส่วนตัวมี E55 อยู่แล้ว210คันหนึ่งเป็น
อืม
facelift คือใช้งานอยู่แล้วเป็นรถ
อ่า
daily ปกติแต่ไอ้คันเนี้ยมันเป็นโปรเจกต์ที่ พอตีเขาคันเขาอยากทำอีกสักคันหนึ่งเป็นไม่ face
ไม่เฟส
คือเหมือนว่าได้มีแบบมี face กับมีไม่ face แล้วอยากรู้มันต่างกันไหมแต่จริงๆแล้วพอทำมาแล้วปั๊บมันก็ต่างกันแน่ๆแหละว่าภายนอกมันดูแก่กว่าเยอะเลย
อ๋อไฟต่างเลยใช่ไหมครับ
ไฟต่างกันชนต่างกระโปรงต่างคือก่อน face มันจะเป็นอีก look นึงพอ facelift แล้วมันจะดูสปอร์ตขึ้นเลย
ใช่ ใช่สปอร์ตขึ้น
ภายในก็ต่างกันนะ
อ่า
แต่เครื่องยนต์ระบบการขับเคลื่อนอะไรพวกเนี้ยเหมือนกัน
อ่า
ประมาณนั้น
คำถามเลยถ้าซื้อรถทำใหม่กับทำเองครับ แนะนำคนดูหน่อยเป็นพี่ๆแนะนำแบบไหน
ซื้อรถที่เขาทำแล้วอะครับแต่เช็คประวัติดีๆก่อนนะ
ใช่ จริงๆผมว่าเราสองคนเหมือนกันก็คือที่ทำใหม่ก็เพราะอยากได้ประวัติรถที่
คือจริงๆอ่ะโดยส่วนตัวแล้วเล่นเบนซ์วางเครื่องอ่ะเบนซ์ย้ายของอ่ะมาเยอะมากก็ซื้อรถที่เสร็จแล้วทั้งนั้นแหละไอ้คันนี้เป็นคันแรกที่ อยากลองทำเองดูสักคันหนึ่ง
แล้วเป็นไง
แล้วได้รู้เลยว่าอย่าเลย <laughs> ท้อแท้
ก็อย่างที่บอกถ้าได้ของดีอาจจะทำง่ายอาจจะฟุก
อาจจะฟลุกใช่คือเราไปซื้อรถที่ย้ายมาแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจบนะมันอาจถ้าเราโชคดีอ่ะมันก็อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเรางานเราซวยอ่ะโอ้โหอีกบานเลย ใช่บางทีอาจจะไม่คุ้มก็ได้มันวัดใจอะฮะต้องวัดใจ
ขอชมเครื่องหน่อยพี่
ได้เลยจ้ะ ก็เป็น M113 5,400 cc เหมือนคันอื่นทั่วๆไปแล้ว <laughs> ไม่ได้มีอะไรพิสดารกว่า
แต่ทำใหม่ก็ ฝาเครื่องเหมือนกันเนาะ
มัน
LCI กับไม่ LCI ถูกไหมพี่
ใช่เหมือนกันหมดครับเบนซ์เขาเรียก facelift BM เรียก LCI
โอเค
ใช่เหมือนกันหมดก็โลโก้ก็จะหลุดหายเหมือนกันทุกคันนะฮะ
ถ้า
ใช่
เครื่องใหญ่ดีเนาะมันเต็มพอดีเนาะแต่แม่งคือรูป body นี้มันวาง V12 ได้ด้วยนี่
ในโฉมมันที่ขายเนี่ยไม่มี
ไม่มี
สองสุดเลยคือ E420
420
เป็นเครื่องตัวนี้แหละแล้วก็ขยับมาอีกบล็อกหนึ่ง ในก่อน face มันจะมี E50 AMG ด้วย แล้วก็มี E55 เป็นอีก gen หนึ่งออกมาแต่ถ้า facelift เป็น E55 เลย
feeling ขับเป็นไงพี่300กว่าม้า
ขับสบายเป็นรถ
สบาย
daily ได้เลย
W210 เป็นรถที่ขับดีมากนะ
ใช่คือพูดเลยว่ามันไม่ได้แรงจนเกินไปจนขับยากแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่เทอะทะไม่ได้ย้วยจนเกินไปด้วยคือมัน firm
ผมพูดกับค้าหลายๆท่านว่าจริงๆ210ขับนิ่มกว่า211
ใช่ถูกต้อง
เนอะพี่
อันนี้ไม่ผิดถูกต้องครับ
เนอะแล้วก็ดู maintenance น้อยกว่า211เยอะ
ใช่แล้วก็พวกวัสดุภายในเป็นรีไซเคิลน้อยกว่า211 กรอบแตกหักน้อยกว่าไม่ใช่ไม่มีนะมีเหมือนกันแต่น้อยกว่า
ใช่
ชิ้นส่วนที่เสียหายจะน้อยกว่าค่อนข้างทนกว่า
โอเคขออนุญาตดูข้างในนิดนึง
ได้เลยครับผม
วันไหนอยากจะพาให้พี่พาไป ลองในสนามสักนิดนึงนะครับ โอ้ข้างในสวยเนาะ
อันนี้เรียกว่าบิวแล้วดีกว่า
บิวแล้วเพราะ
บิวแล้วใช่คือทำใหม่หมดแล้ว
ถ้าดูใน EP ก็จะรู้เลยสภาพ
จะเห็นอยู่แล้วใช่เห็นสภาพตอนแรกอยู่แล้วแต่ตอนนี้ที่ทำเสร็จแล้ว
อันนี้หายากมากเลยนะพี่เนาะยังไงก็แตก
แต่ครับแล้วก็ นี่ พอพูดถึงประเด็นนี้แตกใช่ไหมมันแพงนะฮะ AliExpress มีขายไง
มีเหรอ
100 กว่าบาทสั่งมาเลยนี่มีให้ดู
เฮ้ยผมเคยหาที่ 2,500 นะผมจำได้
เนี่ย
โอ้ต้องขอพาร์ทเลยเป๊ะป่ะ
มาเลยสั่งอาลีเลยอย่างถูกเลยไม่ได้ดูอย่างหนึ่ง
ขับซ้ายขับขวา
รถมันขับซ้ายขับขวา
เหมือนกันเลย
ใช้ไม่ได้ ทิ้ง
อ๋อนี่มันขับซ้ายใช่ไหม
สั่งมาจากจีนมันก็เป็นพวงซ้ายไงลืมคิดโอ้
เออผมเคยใช่ผมเคยซื้อ โอ้ถ้ามีพวงขวานี่ช่วยได้เยอะเลยนะอันนี้ยังต่ำสวยๆ2-3
คือ
พันนะพี่
ใช่ตอนนี้เห็นขายอยู่ก็ล่อมาถึง3,500แล้ว
ใช่ต้องสวยนะ
แต่ว่า มีคนโมทำเหมือนทำขายละเป็นแบบฉีดขึ้นมาใหม่เลย
อ๋อ
ใช่ครับ
โหข้างหลังนั่งสบายกว่า E39 เยอะผมบอกเลย
E39 มันรู้สึกรถมันจะหลังคาเตี้ยๆเคสรูมันจะอึดอัดหน่อยแต่
ใช่
feeling มันจะสปอร์ตกว่านะ
แล้วก็ ที่นั่ง support สู้ W210 ไม่ได้
คนละรถมันคนละ character รถคนละ character
แต่นี้ character แล้วไม่ต้องไปติดโลโก้ด้วยใช่ไหมพี่
ไม่ติดนะแปะแบบ E230
ใครแซงนี่ ใครแซงนี่แซงไม่ได้เลยนะ
แต่จริงๆคือถ้าคนเล่นรถเขาก็รู้แหละว่าเสียงมันไม่ใช่สี่สูบอะ
ใช่
เสียงมันไม่ใช่สี่สูบใช่
ติดตามถ้าอยากรู้คันนี้ติดตามพี่ที่ช่องไหนครับพี่
ช่องเดดีมไดครับ EP ลุงแสบแอบแซบซึ่งยังไม่จบนะ
เดี๋ ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ
ได้ครับผม
โอเคขอบคุณครับพี่
ได้ขอบคุณครับ
มาดูอีกคันหนึ่งนะครับเจ้าของให้เราถ่ายแล้วตัวนี้เป็น A124 นะครับเป็น E-Class เปิดประทุน โอ้คันนี้หายากมาก สภาพดีมากนะครับ ต้องบอกว่าสภาพดีสุดๆเลย นี่ E220e คือใครมีคาร์บิโอเลตแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่ารถมันหายากมาก รถแบบนี้เนี่ยมีคุณค่าจิตใจนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเบนซ์ต่างๆนะครับ ตัวนั้นก็เป็นเปิดประทุนนะครับเดี๋ยวเราไปดูโซนข้างหน้าดีกว่าข้างหน้าเขามีอะไรกัน